กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะ ERUA SAGA: Trial of Wars นะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆนะเปิดใหม่แล้วนะผมอยู่เซิร์ฟ5นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟ5นี่คือเป็นเซิร์ฟล่าสุดนะฮะ ก็ผมมาแนะนำอย่างเดียวนะผมไม่ได้บอกว่าผมจะ stream นะ <laughs> นะฮะถ้าเกมถูกใจผมจะ stream ได้นะแต่อันนี้ผมก็มาแนะนำก่อนนะใครอยากเล่นก็โหลดมานะดูผมเล่นก่อนก็ได้นะถ้าใครยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องโหลดมาเนาะอันนี้ก็เป็น gameplay นะที่ผมทำคลิปมาเนาะประมาณนั้นนะครับนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเป็นกำลังใจให้ช่องแนะนำเกมใหม่ๆมาเสิร์ฟร้อนๆถึงที่เหมือนเดิมนะท่านนะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ตั้มด้วยนะที่กดไลค์ให้ผมตลอดเวลานะใน Facebook นะฮะและน้องๆทุกท่านใน Facebook และก็ YouTube ด้วยนะครับผม เอาละครับผมเกมก็มาถึงประมาณว่ามีพวกเราประมาณ 4-5 คนนะบุกมาในฐานของปีศาจนะฮะแล้วก็ เทพเจ้าทอสายฟ้าก็มารับขวานไป <laughs> ไม่ใช่นะไอ้เหี้ยแม่งเหมือนทอเลยนะฮะ เนี่ยมารับขวานไปนะแล้วก็ชี้หน้าว่า เอ็งอย่าซ่ากับข้านะฮะ แล้วก็ส่งแสงสีแดงออกมา บึ้มนะฮะ แค่นั้นเองจบแล้วนะฮะ35 ปีล้านแสงต่อมานะฮะนี่มาถึงก็ <laughs> มา เกมก็ภาพแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะเป็นของเกาหลีเนาะ แล้วมันเปิด store global เนาะไฟล์ APK ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะฮะเวลาดูคลิปผมนะทุกคลิปจะมีลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะฮะกดแสดงเพิ่มเติมหรือกดสามเหลี่ยมก่อนนะแล้วก็แสดงเพิ่มเติมไปเนาะ ถึงจะเห็นนะจ๊ะ มาถึงก็ลุยเลยครับ มาถึงก็ฟันอย่างเดียวเลยครับผมไม่รอช้าเห็นใครสวยไม่ได้ฟันอย่างเดียวนะไป นี่ฮะตัวนี้ก็ ฟันไปก่อนนะผม โชะนะฮะโชะ skill มี buff เขาให้นะฮะ ใส่เข้าไป น้องคนนี้งงต้องเอาสาวสวยมาล่อครับเปลี่ยนตัวละครลงได้นะฮะ เฮ้ยได้อยู่นะสำหรับใครชอบแนวแอคชั่นเปลี่ยนตัวละครลงได้นะเหมือนบีเบสเซลนะฮะแต่ไม่ใช่ 3D นะ ธนูสู้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวละครอ้าวนะครับผม โดนตบโลกกระจายเลยพระเอกนะ ทำไมพี่หมีทำนิสัยอย่างเงี้ย ว้าเนี่ยคำรามดูดิ ฟันเหลี่ยมเชีย กราฟิกก็โอเคนะครับผมก็ถือว่า เหมือนเกมสมัยก่อนเนาะ คิดถึงสมัยพวกเกม Play 2เลยนะ เอาแล้วครับ มาจากไหนนางฟ้าชัดๆนะ หุ่นนี่ผู้หญิงหน้าผู้ชายชัดๆเลยท่านนะ ดูดิ เนี่ยก็มีคนมาช่วยเราเนาะ เฮียโคตรเท่นะครับผม เอาครับมาถึงก็ให้ login เลยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะจะเอาเงินหรือเอารองเท้านะฮะ เอารองเท้าดีกว่า <laughs> มาที่หน้า title นะดูที่ว่าเขาจะแจกอะไรหรือเปล่านะฮะ แนะนำฮีโร่นะเราก็ทำตามที่เขาบอกไปนะ Management ให้ทำอะไรเอ่ย Formation จัดทีมนะฮะ โอ้ มีโหมด Adventure นะ อันนี้ Guild War หรือเปล่าไม่แน่ใจ Tower นะฮะ World Boss มีด้วยนะฮะ เฮ้ย น่าสนใจแล้วนะ ช่วงนี้ขาดของด้วยนะ ต้องหาป้ายยาแล้วผม <laughs> เฮ้ย เกมนี้เอาไปป้ายยาดีไหมวะ นี่ครับผม เดี๋ยวดูระบบก่อนนะเป็นยังไงนะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา Adventure นะฮะ มีล่าบอสด้วยกันแต่ไม่มี co-op หรือเปล่านะฮะ อันนี้ยืมเพื่อนหรือเปล่าไปช่วย ไป ลุย อ๋อ เอาเฟรมมาช่วย อ๋อ ต้องตั้งปุ่มอีกนะครับผม เดี๋ยวเราตั้งปุ่มก่อนนะฮะ โอเค ลุย จวดๆไปนะฮะ ภาพกราฟิกโอเคนะฮะ สับนะฮะ โอ้โห เหมือนแบบพวกลุยด่านนะฮะ แอคชั่นเล่นเองนะครับผมเนาะ มีสกง skill ให้นะฮะ ก็มีนี่ฮะ เป็น wave เป็น wave ไปนะฮะ โอเค ก็น่าจะลุยมันนะ ใครที่ชอบแนวลุยๆแบบนี้เนาะ อัพตัวละครนะฮะ มี auto ด้วยนะ อย่าหาว่าไปนะ เล่นง่ายตรงนี้มี auto นี่แหละนะฮะ สกง skill เรา on ได้ด้วยเห็นไหม มันใช้ skill เองหรือเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช้ว่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะฮะ เจอบอสแล้วนะฮะ ไม่ใช้ว่ะ เราต้องใช้เอง นี่ ถ้ากด auto มันจะฟันอย่างเดียวไปอย่างเดียวไม่กด skill นะฮะ อันนี้เป็นข้อเสียเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่กด skill แล้วก็อาจจะแพ้ได้ ไปที่ล็อบบี้นะฮะ เห็นจดหมายแวบๆ ได้มาแล้วครับ โอ้ไม่ได้เลยเลยนะฮะ ได้แค่โกนะฮะ แจกแค่เงิน อันนี้ได้มาอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ตั๋วกาชาครับมันแจกครับท่านนี่ โอ้โห นึกว่าจะไม่แจกซะแล้วนะฮะ โอ้โห แจกตัวอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้โห โคตรกากเลยนะผมนะ3 ดาวนะครับผม ตายแล้วนะฮะ มีอีเวนต์ด้วยนะครับผม อีเวนต์6วันนะฮะ มีอะไรบ้างก็ มาดูเอานะฮะ อีเวนต์อะไร เปิดกระชงกระชาตัวอะไรนะฮะ นี่มีแต่ตัวละครน่าใช้นะฮะ มีอะไรบ้างนะ summon ฟรีนะฮะ โอ้โหฟรีจริงๆนะฮะของฟรีไม่มีในโลกนี้ อันนี้ก็ฟรีนะฮะ ได้ตัวนี้ค่อยยังชั่ว3ดาว อันนี้ก็ไม่มีนะฮะ ประมาณนี้ครับกาชาแล้วก็เล่นไม่ยากนะ มีกาชามีอัลบั้มนะฮะนี่ อัลบั้มก็มีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรวะ มันน่าจะมีอะไรนะ มีให้กงเก็บพงเก็บเพชรมีไหมไม่มีอ่ะ สัตว์เลี้ยงนะฮะไว้กินประมาณนั้น ฮีโร่อัพตัวละครเรานะฮะ ตอนนี้มี3ดาวอยู่1 2 3 4ตัว อัพเลเวลได้ไหม ยังไม่อัพนะฮะ ยังไม่ปล่อยให้อัพ ยังครับยังไม่แนะนำ ใส่อาวุธได้ด้วยนะยังไม่มีเนาะ อันนี้ก็ระบบ อะไรสักอย่างนะ Hero Ground มิกอ๋ออัพดาวได้ด้วยนะฮะ มีหลายอย่างมีหลายอย่าง For Mission Adventure ไป ต่อ เอาตัวนี้เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะฮะ Set Leader Leader ใช้ตัวนี้ไปนะฮะ อันนี้ธาตุแสงเลยนะ4ตัวที่ธาตุไฟตัวเดียวนะฮะ โอเคไป3ตัวลุยด่าน Adventure ไปเล่นง่ายอยู่นะครับผม มี Normal นี่ฮะ มี Normal Hard Hell นะฮะ ใครที่ชอบแนวบุกลุยแหลกก็น่าจะชอบนะแนวนี้ นะฮะลุย auto ไป เราคอยใช้อันนี้อย่างเดียว กิ้งหลบได้นะเห็นไหม เนี่ยกิ้งหลบตลอดได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม กิ้งหลบได้ตลอดนะครับผม ค่อนข้างจะดีอยู่นะ แต่ไม่ใช่ turn-based ผมถ้าเป็น turn-based มันเลยนะ เนี่ยใช้ skill นะผม อันนี้กลางโล่นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวละครลงมานะฮะโดนดูว่าตัวอื่นเก่งหรือเปล่านี่ฮะ พายุหมุน โอเค เอาตัวนี้ลงมาธนูไปเยี่ยงนะฮะ มันดีตรงที่เปลี่ยนตัวละครได้นี่แหละครับผม ไปเยี่ยงนะฮะ ไปเยี่ยง งานไวด้วยนะคูณ2 นี่ยิงไปเลยลูก ไปเยี่ยงเรียบร้อยนะฮะ เป็นไงคุณภาพเกมก็โอเคนะครับภาพสวยแล้วก็น่าเล่นอยู่นะฮะ ใครชอบแนวนี้นี่คือไม่ควรพลาดนะเก็บสะสมตัวละครเหมือนบีเว็บโซนะฮะ3ตัวละครสลับกันลงนะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนี่มันจะแจกอะไรไหม ไม่ใช่แล้วครับคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาเปิดระบบเอาเองแล้วกันผมว่าถ้าจบด่าน10เลยมันน่าจะมีอะไรให้เปิดกระชานะ ลุย นี่ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ skill หมดก็เปลี่ยนตัวละครลงมายิงนะฮะ อันนี้มีสลับถาดอาวุธด้วยนะเนี่ย ผมว่ามันต้องมีถาดอาวุธเยอะแน่นอนเลยเนี่ยอ๋อสลับตัวละครลงอัตโนมัติตัวตรงนี้นะผมเนี่ย นี่กดตรงนี้ก็ได้นะฮะ ได้หมดได้หมด นี่เอาตัวนกยิงเปี้ยงนะฮะ เวลาเราแพ้ธาตุเราจะได้ใช้ตัวอื่นได้นะฮะ เปี้ยงนี่นะ130กว่าพื้นฐาน มาเจอบอสตัวนี้นะน่ารักเชียว สวบเข้าให้โอ้โหดอกเดียวตายเลยครับบอส <laughs> เรายิงติดขี้ครับดอกเดียวตายเลยครับผม เป็นไง เท่นะครับผม ก็ gameplay ในแนวนี้เลยนะฮะใครชอบก็ประจัดไปนะฮะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ